ดาบต่อไปนะครับเดี๋ยวต้อง teleport ไปก่อนนะครับ อันนี้เราก็ได้มาที่โลกสองเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่าผลเกิดไหมครับเพราะว่าตอนนั้นผมเคยเจอโมจิเกิด ไปกันเลย let's go เออไปเก็บหีบสมบัติทองด้วยดีกว่าไม่ใช่ทอง ไม่หีบสมบัติทองสิ แล้วเก็บเก็บมาได้แล้วดูก่อนเผื่อมีผลเกิด ไหนอะไรอะไร เฮ้ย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 สงสัยมีผล ไหนไหนให้ผลอะไรมา มีแล้ว มียัง บาเรียมา มา มา ไม่มีไหมมีไหม ผลนกไม่มีผลไฟก็ไม่มีวิธีได้ดาบโยรุมันก็ต้องยากหน่อย ผมมาตามหาเพื่อดาบโยรุนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ดาบโยรุดาบเรนโกคุผมพูดผิดหลายรอบแล้วมั้งเนี่ย ผมจำไม่ได้เลยเนี่ย เกิดไหมบอส จะบอกนะว่าไม่เกิด ดูไหนเนี่ยบอส ก็ไม่มีเดี๋ยวต้องออกเซิร์ฟก่อนนะครับ อ่ะแล้วเราก็ได้มาแล้วนะ แล้วผมก็จะรีบเลยครับ รีบไปดูนะครับว่าอันนี้ว่าบอสเกิดไหม ใช้ฮาคิทั้งหมดเท่าที่ผมมีครับ ทุกคนว่าบอสเกิดไหม เฮ้ยเกิดเกิดเกิด นี่แต่ผมมีวิธีฆ่าบอสอีกวิธีหนึ่งนะทุกคน โป้มยิงล่อมันมาก่อน เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้อีก ให้บอสมาให้บอสมาตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะฆ่าได้ไป ชิวๆเลยนะจริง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  หลบแล้วก็ใช้ skill โป้ม ตึกตึกตึกอันนี้ต้องชาร์จหน่อยนะครับโป้ม ปูตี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 ไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่างนี้ อุ้ย โดน อีเล่าไว้ ปุ้มโอ้โหโดนแช่อีกแล้วสกายจะต้องใช้ท่าสกายเลย โอ้ปุ้ม มันช่างเจ็บนะ หมายว่าอ่ะก็เจ็บเหมือนกันนะดี ตืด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 ปุ้ม ปุ้มช้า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 แล้วยิงปุ้ม นี่ผมผมออกไป พี วี พี ตัวตัวข้างนอกกับมันเลยก็แล้วกัน ดึงดึงชิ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 ง ปุ้ม อุ้ย ลบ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  ตืดตืดปุ้ม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะพยายามชิง กุญแจมาให้ได้นะแบบตัวตัวแบบนี้เลยนะ ลบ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  skill นี้ปูมลบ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  ลบได้แบบอีจอยตอนตอน เดี๋ยวผมจะพยายามล่อมันมาแบบนี้นะครับทุกคน ติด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 โอ๊ย ผมตายเฉย แต่งั้นผมก็รีบกลับมานะครับทุกคน นี่นี่นี่ต้องรีบเลย ตื้อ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 ดื้อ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 ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อ ตื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อ ตื้อปุ้ม เข้ามาเข้ามาเข้ามา เก็บตังค์ไว้ แล้วก็ลบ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  ว่าลบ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  โอ้โหยังใช้ skill ยังไม่ทันได้เลย เอ้ยลบลบ พยายามล่อมันมา ป้อมโอ้โห ลบเข้ามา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 แล้ว นี่เรียบร้อย ขังได้แล้ว อือหือ ทำแสบมากเลยนะอืม ฮาวาดาฮุสาวาปึงคำสาปึง พีวิทโอ้ยเจ็บเด้อบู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  แล้วก็ปึกตืดตืดตืดปุ้ม เวรกรรมตามสนองเลยเป็นไง ต้องอยู่ห่างๆนะครับทุกคนแต่วิธีฆ่าง่ายๆเนี่ยก็คือวิธีที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นี่แหละครับทุกคน วิธีนี้เหมือนจะง่ายนะครับทุกคน ปื๊ดตูม ตืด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 ปุ้ม ตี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 เพราะ ปุ้มเฮ้ยเฮ้ย เปิดได้ไหมครับทุกคนลองดูลองดู นะนะนะเปิดโอ้ไม่ได้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่กุญแจนี้เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟก่อนอีก นี่เดี๋ยวเราก็ลองมาดูเซิร์ฟนี้นะ ถ้ามีก็ถือว่าโชคดีนะคะทุกคน เอ้ยมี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  แผนเดิมก่อนนะครับทุกคน คือวิธีการล่อมัน ล่อมันมาให้ได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้าไม่โดนไม่โดนไม่โดน มานี่มานี่มานี่ มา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  มานี่ก่อนมานี่มานี่ปึ๊ดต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 ึ๊ดแล้วตึ๊ดปุ้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป ปุ้มปุ้มแล้วลบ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  ลบให้ได้ทุกคน ทุกคนต้องลบต้องลบลบลบ ปุ้มแล้วลบลบลบ อุ้ยอุ้ยติดติดติด กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดขึ้นนะกระโดดขึ้นก่อน ขึ้นขึ้นแล้วก็ แบกเข้มเบ๊ะแบกเข้มเข้ม อุ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตายแล้วจะตายจะตาย ลบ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  ลบมาลบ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  ผมไม่ได้ทุกนั้นนะครับทุกคนหลบหลบ นี่นี่โดน ต้องโดน skill ต้องโดน skill ต่อไป นะครับ แล้วก็ ปูมแล้วหลบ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  หลบต่อเรื่อยๆนะครับหลบเรื่อยๆ จนกว่ามันจะตายนะครับ ปูมผมอาจจะตายก่อนไหม ใช้ skill ไม่ทัน เรียบร้อยโอ้โห ไม่ได้อีกอะทุกคน เฮ้ยเซิร์ฟต่อไปนะครับ อ่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดการกับมัน มานี่เลยมา รู้สึกสะเทือนลงมาที่ กระดูกของคุณ เออเออมานี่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 มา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  มาตัวน้อยมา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  มามานี่แล้วหมาหมาเจ้าหมา เรียบร้อยขังได้แล้วนะครับทุกคน เปิ้ม เปิ้ม ปรึ ปรุมใช้ปืนใหญ่แล้วปืนก้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราหนีหนีหนี นั่นไงว่าแล้ว รูม ปุ้ม อุ๊ปส์ มาทางนี้ก่อนมามาทางนี้ มาทางนี้มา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 ผิดทาง <laughs> ผิดทางแล้ว ทางนี้เฟย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้เฟย ทางนี้จ้ะทางนี้ หลบอุ้ยอุ้ยมันออกมาได้ โอ้โหจะตาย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  ปูเอ้ยอย่างนี้ก็สวยสิครับทุกคน เปิ้ม ปูม ปูมบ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 ูมตืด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 ปูม อ้าว โอเคมันยังอยู่ นะครับแล้วก็ปูม เฮ้ยปูม เฮ้ยยยยยย ไปตืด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 ชิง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  yes โอ้โหแต่ไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟต่อไปเรื่อยๆมานี่สิเจ้าบอส ฉันไม่กลัวแกหรอก ตื้อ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 เวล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 เจ้าบอสจอก เอาเอา ตื้อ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 ปุ้ม มันบอสมันกันได้อะทุกคน ปึ๊ดแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้เอาเอา บอสออกมาได้ มานี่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 บอสบอสบอสเออมานี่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 เอ้ยยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเอ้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 ยอ่ะแม้นให้ให้มันฆ่าผมตรงนี้เลย เออ งั้นเดี๋ยวผมก็พยายามรีบวิ่งมา ให้ทัน จิ้ว ปิ้วเรียบร้อย ดูก่อนโอเคแค่มาคีเรียบร้อย ทำอะไรเก็บเรียบร้อยหมดแล้ว ตื้อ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  ปูม ตื้อปูม ละละแป๊ก ตื้อตื้อตื้อปิ้ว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  ปิ้วตื้อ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 ปูม มานี่มามานี่มานี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ต้องหนีต้องหนีต้องหนี ใช้อาคิดสังเกตก่อน จิ้ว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  ฮิตปิ้ว ตื้อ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 ปุ้ม แล้วตื้อตื้อตื้อปิ้ว แล้วก็เหลือแค่นี้ใช่ไหม ผมว่าจัดการได้แบบเกือบชิวๆเลยนะ เนี่ยแล้วฟัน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 แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย จนกว่ามันจะตาย ฟันฟันฟันนั่นสนุกจัง เลยมันฟันแล้วสนุกขึ้นมากฟันแล้วสนุกขึ้นมากฟันแล้วเยอะๆร่างกายแข็งแรงอ่ะอ่ะ อู้ ตายแน่ตายตายตาย โอ้โหได้แค่ค่าค่าหัวบอส อืม ไม่งั้นทุกคนไม่งั้นผมก็ขอกราบตัวลากันเพียงแค่นี้ก่อนด้วยนะครับแล้ว แล้วถ้าผมได้ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมค่อยมาโชว์ทุกคนนะครับ ว่าผมได้ได้ดาบมาแล้วนะครับ แล้ว แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพ่อลูกแคสเกมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย และผมก็จะบอกอะไรด้วยนะครับว่าคลิปก่อนและคลิปนี้ คือผมทำตามให้คำขอของ เอฟ ซี ที่บอกว่าอยากให้พี่เล่น Blox Fruits นะครับ และตอนนี้ผมก็ทำและให้แล้วนะครับ